นี่เป็นเห็ดที่เลือกออกไว้นะคะ จะเอามาขยี้ใส่ต้นยางนาจ้ะ หวังว่าสิให้มันเกิดนะนะ ลองจะลอง จะทำการขยี้ก่อนนะคะ เพราะว่าอยากได้แบบเชื้อหลายๆชนิดหลายๆดอก นี่มันหลายชนิดเนาะค่ะ ขยี้ขยี้ใส่กันแล้วมันนี่ข้อยก็เอาไปใส่ต้นยางนาจ้ะ ยี้ใส่กันแล้วได้แบบนี้ ที่ได้มีหลายๆชนิดค่ะ เดี๋ยวข้อยสิทำการพรวนดินขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เอาเชื้อมาใส่ ยียังมุนแล้วนะคะ นี่ ก็ใส่ลงไป จะพยายามใส่แบบนี้ทุกปีนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนาะ เพราะว่าเจ้าของไปหาเห็ดมาบ่ มันจะได้แบบสดๆเลย เราได้เชื้อแบบสดเลย บ่ต้องหมัก บ่ต้องบ่ม ลองค่ะลอง คิดไว้ว่าจะเอาเชื้อเห็ดละโงกมาใส่อีกรอบอยู่นะคะ ได้เห็ดอัน เห็ดเครื่องมาก่อน เห็ด มีเห็ดกอ มีเห็ดน้ำมาก มีเห็ด อ่า ถ่าน เอามาใส่ค่ะ ใส่ใส่ไป เผื่อได้ เผื่อได้ บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง บ่มีอะไรเสียหาย เรียบร้อยจ้า นี่ จั่งซี้ล่ะ จะใส่ให้ครบหกสิบต้นนะคะ มีต้นกล้ายางนาอยู่หกสิบต้น ดูจะดู นี่นะคะ แตกใบกำลังงาม มาละค่ะ จะไปใส่ให้ครบแล้วนะคะ วันนี้คลิปหน้าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งใส่เชื้อเห็ดละโงกอีกรอบหนึ่งค่ะ อัดเชื้ออย่างเต็มที่ บ่รู้ว่าอีได้รับอันใดเด้ ไปพิจารณาเอง ให้ยางนาพิจารณาเองว่าอีรับเชื้อเห็ดชนิดใด <laughs> ลาละค่ะมื้อนี้ เสียงแหบเสียงแห้งละ ไปละจ้า หวัดดีจ้า